กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมนินจานารูโตะกันอีกแล้วนะครับ และก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูผมรีวิวตัวละครอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะ มาขอร้องนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยเนาะแล้วก็ ลิงก์ Discord นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถจอย กลุ่ม Discord ของผมนะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยกับผมได้แบบว่า เป็นการส่วนตัวได้เลยนะครับ พูดคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าใครมีเกมอะไรนะครับ เกมออนไลน์นะ ที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะในคอมหรือในมือถือนะครับ ถ้ามันน่าสนใจนะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นด้วยพร้อมอัดคลิปลง YouTube เลยนะครับ โอเคเนาะ งั้นวันนี้นะครับ ผมก็จะมา รีวิวตัวละครอีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมจะรีวิวเนี่ย บอกได้เลยว่า เป็นตัวละครที่ เท่อยู่พอสมควรนะ คือเจ้า ซารุโทบิ ฮิรุเซนนะครับ สำหรับเจ้า ซารุโทบิตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ 3 นั่นเองเนาะ ถือกระบองยักษ์เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่เลเวล 52 เนาะแล้วก็ปลดล็อกไปที่ 1 หางนะครับ ส่วนเศษก็มีอยู่ 55 เศษนะ ส่วน skill ก็อัพไม่เยอะนะครับ อัพไม่ตันเนาะ เพราะว่าสำหรับตัวนี้นี่คือผมไม่ได้อัพเลยนะ บอกตรงๆ ก็แค่อัพให้มันขึ้นม่วงเฉยๆนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู skill 1ของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ skill 1ก็คือเป็น skill ชื่อว่าผนึกปีศาจนั่นเองเนาะ เขาบอกว่าเชิญเทพมารนะครับออกมานะครับหลังจากนั้นนะครับให้เทพมารนะครับใช้มีดตัดวิญญาณเป้าหมายนะครับ แล้วกลืนลงไปนะครับ เป็นการผนึกวิญญาณนะครับ พร้อม ทำลายจักระใส่เป้าหมายขณะ นี้นะครับ หาก HP เป้าหมายต่ำกว่า 40%นะครับ ก็คือเป็น skill เพิ่มค่าทำลายนะครับ และทำให้เป้าหมายสงบ 15 วินาทีนะครับ HP ต่ำกว่า 40%จะฆ่าเป้าหมายโดยตรงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ skill นี้ค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่โกงพอสมควรนะครับ โกงมากๆเลยอะถ้าใช้ถูกจังหวะด้วยนะครับ ก็คือ ถ้า เป้าหมายนะครับ มีเลือดน้อยกว่า 40%เนาะของผมเอาไปที่เลเวล15 เนาะถ้าเป้าหมายนะครับมีเลือดน้อยกว่า 40%นะครับ แล้วเผอิญเรากดใช้ ulti พอดีไอ้เทพไอ้ปีศาจตัวเนี้ยไปไอ้ตรงเป้าไปตรงตัวเป้าหมายที่ HP น้อยกว่า 40%นะครับ มันก็โดนแบบว่าปีศาจฟันทีเดียวแล้วก็ตายไปเลยนะครับ ต่อให้มันจะมีโล่หรือว่ามันจะทำอะไรถึกทนแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเลือดน้อยกว่า 40 เนี่ย ตามที่ skill อัพไว้นะครับ มันก็จะโดนฟันทีเดียวนะครับ ตายเลยเนาะ คือค่อนข้างโกงอยู่พอสมควรเนาะและระหว่างก่อนที่จะฟันก็ไม่สามารถขยับตัวได้เนาะ เพราะว่า skill 1เป็น skill ที่โกงนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือ มันเป็น skill ที่น่าจะสุ่มโจมตีหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะสุ่มอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดไปสุ่ม ถ้าเกิดเราใช้ skill แล้วไอปีศาจอ่ะมันไปสุ่มตีตัวอื่นที่ HP เยอะกว่านี้นะครับเยอะกว่า 40% ที่มันกำหนดเนี่ย ก็คือเจ้าตัวนั้นก็จะไม่ตายนะก็แค่โดน damage เฉยๆนะครับปกติเนาะ ก็ถือว่ามีข้อดีแล้วข้อเสียนะครับแต่ถ้า แบบว่าดวงเราดีเนี่ยก็ ถือว่าเป็น skill ที่ฆ่าตัวเทพๆได้เลยเนาะ ส่วน skill ที่2ครับก็คือ คาถาเรียกเอ็นมะนะครับเอ็นมะก็คือเป็นลิงของเจ้าซารุโทบินั่นเองนะเป็นลิงสีขาวนะครับ ก็ พอเรียกเจ้าเอ็นมะออกมาเนี่ยครับต่อสู้เนาะเรียกมันเหมือนกับเป็นการอัญเชิญสัตว์ออกมานะครับต่อสู้นะครับระดับเอ็นมะเท่ากับระดับ skill นะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ skill เวล15เอ็นมะก็เหมือนเอ็นมะเลเวล15นั่นเองเนาะ ง่ายๆเลยนะ ก็เรียกมาแบบว่ามาช่วยแท้งได้นะครับสำหรับเจ้าลิงเอ็นมาเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันครับว่ามันจะมีรูปร่างเป็นยังไงนะ แล้วก็ skill ที่3เราก็คือไฟนะครับ missile ดินนะโอ้โหชื่อโคตรเท่ missile ก็เป็นการแบบว่าปล่อยก็เรียกเป็นเหมือนกับมังกรออกมาเนาะมังกรไฟมังกรดินนะครับ แล้วก็ ไปโจมตีเป้าหมายนะครับสร้างความเสียหายเนาะส่วนมังกรดินนะครับมังกรดินสร้างค่าทำลายจักระเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ พร้อมลดนะครับ speed นะครับ เป็นเวลากี่วิก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ที่จะอัพเนาะ speed นี่ก็ลดเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ โอ้โหก็ถือว่า skill นี้ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ส่วน skill ที่ 4 ก็คือปลดผนึก5ธาตุนั่นเองนะครับ ปลดผนึก5ธาตุทำอะไรได้มั่งก็คือทักษะนี้ครับสามารถลดสถานะผิดปกติได้นะครับโอ้โหแค่อ่านแค่นี้ก็ดูโกงแล้วใช่ไหม ฟื้นฟูนินจูสึนะครับลดสถานะผิดปกติและมีโอกาสปลดล็อกผนึก 39% เนาะอันนี้ผมเอาไปที่เวล10นะ ก็เดี๋ยวผมก็ยังงงๆอยู่นะว่าฟื้นฟูอันนี้น่าเป็นฟื้นฟูจักระหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันจินจูสึไม่น่าใช่จักระแต่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแล้วก็ลบสถานะผิดปกติเนี่ยก็คือ ก็ลบสถานะนั่นเองเนาะเวลาเราโดนใบโดนอะไรก็มีโอกาสลบสถานะนะครับแล้วก็และมีโอกาสปลดล็อกผนึกนะครับก็คือน่าจะเป็นแบบว่าโดนล็อกหรอมั้งก็มีโอกาสปลดล็อก 39% นี่ก็น่าจะรวม ลบสถานะไปด้วยนะผมคิดว่าเนาะ แล้วก็สำหรับเจ้าซารุโทบิตัวนี้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะมีแล้วแหละผมว่ามันเป็นตัวที่รู้สึกว่าเมื่อแต่ก่อนนี้นะครับในนี้มันก็จะมี login เนาะแล้วก็ได้ตัวมันมานะถ้าจำไม่ผิดนะผมก็ได้มาจากในนั้นแหละครับ ก็ถ้าเมื่อก่อนหาง่ายแต่ตอนนี้ก็น่าจะต้องสุ่มเอานะแต่สุ่มเพชรแป๊บเดียวก็น่าจะได้แล้วแหละผมว่าไม่ยากหรอกโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันเลย กลางใช่ไหมมันเป็นตัวกลางใช่ไหมอ๋อนี่ไงโอเค เป็นตัวที่น่าจะใช้งานได้อยู่หรอกเดี๋ยวคอยดูก่อนนะครับผมก็จำไม่ได้เนาะไม่ค่อยเล่นนี่ครับมันเปิด skill 2ครับเนี่ยอัญเชิญไอจะชื่อตัวอะไรวะลิงนะครับแล้วก็นี่ครับ skill มังกรเห็นปะจะมีมังกร สีแดงออกมานะครับเมื่อกี้นี้มังกรไฟ เอาเฮ้ยลิงโดนเสกเป็นกบไปแล้วลิงกลายเป็นกบ เดี๋ยวครับลิงออกมาแทงนี่ครับนี่ครับ เรียกมังกรไฟกับดินออกมาแต่ทำไมเหมือนเห็นแค่ไฟแล้วดินไม่เห็นนะเอาลิงตายแล้วนี่ครับดินออกมาแล้วครับปั๊บคือถ้าเป็นมังกรไฟเนี่ย มันจะ ทำ damage อย่างเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นมังกรดินเนี่ยมันก็จะ ลด ยังไงอะทำ damage แล้วก็ลดจักระศัตรูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด speed ด้วยเนาะก็แสดงว่ามังกรดินเนี่ยดีกว่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเรียกมังกรไฟเนาะ ปั๊บเนี่ยครับมาตอนแรกครับเปิด skill 2ครับเรียกลิงออกมาแทงครับแล้วจากนั้นนี่ครับนี่ครับโอ้โหอันนี้2อันแล้วมังกรดินมังกรไฟครับ ถือว่าลิงก็เท่เนาะแล้วก็ skill มังกรของมันนี่ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะ ลิงก็โอ้โหโคตรเท่อะนี่ครับเนี่ยดูดิใช้อีกแล้วเผลอแป๊บเดียวใช้ skill ไอ้มังกรอีกแล้วมังกรออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ ulti เนาะเดี๋ยวผมจะหาจังหวะเหมาะๆใช้ ulti นะเดี๋ยวคอยดูนะครับอันนี้คือ ulti นะครับปั๊บเนี่ยเห็นปะ อันนี้คือเลือดมันไม่น้อยกว่า 40% นะครับดูดิไม่มี damage นะครับเนี่ยคือข้อเสียของ ulti มันนะสังเกตเมื่อกี้นี้นะที่ผมใช้ไปเนาะ แต่ถ้าเลือดน้อยกว่า 40% เนี่ยคือฉับเดียวตายนะครับตะกี้เนี้ย โอ้โหจะได้ใช้ skill ไหมเนี่ยตายก่อนแน่นอน เดี๋ยวผมไปหาใช้ skill ด่านง่ายๆก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าด่านเมื่อกี้นี้มันไม่ไหวเนาะ เพราะว่ายังไงอ่ะมันไม่ใช่ตัวแท้งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะค่อนข้างที่จะบางพอสมควรแหละถ้าไม่มีลิงออกมาแท้งนี่คือบางมากนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือเราใช้ ulti ตอนเลือดมันเต็มใช่ไหมคือ damage จะไม่มีเลยนะเหมือนใช้ ulti ฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวตานี้คอยดูนะครับเลือดมันน้อยกว่า 40% นะแล้วใช้ ulti นะครับคอยดูนะว่ามันจะตายเลยหรือเปล่า โอเค ไปครับ อุ้ยเมื่อกี้นี้มันมีอะไรขึ้นมาด้วยหน้าจอ ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับปั๊บปั๊บ ชวาบแต่รอให้มันเหลือตัวเดียวก่อนดีกว่านะ ไม่ชัวร์นะครับว่า ulti มันจะขึ้นยังไง แชป โอ้ยลิงจะตายแล้ว ลิงแตกครับ ชวาบ ลิงออกมาอีกแล้ว ผมว่ามันเป็นตัวที่ใช้ skill บ่อยนะ เดี๋ยวครับไอ้ผู้หญิงเหลือเลือดเท่าไหร่ โอ้โหดูครับ ปึ๊บโอ้โหเห็นปะ damage ติดลบ999นะครับถ้าเลือดน้อยกว่า 40% นี่คือ ตาย 100% นะครับเพราะว่า damage มันติดลบ999เนาะแต่ถ้าเลือดนะครับ เรียกว่ายังไงเลือด เยอะกว่า 40% เนี่ยคือ skill ulti มันก็จะแบบว่า ไม่มี damage เลยนะไร้ผลละไร้ค่าไปเลยนะครับ คือเป็นดาบสองคมนั่นเองสำหรับ skill ulti เนาะก็คือ ต้องใช้ถูกเวลานั่นเองครับอย่าเรียกว่าดาบสองคมเรียกว่าต้องใช้ถูกเวลาเนาะ ผมว่าสำหรับเจ้าทารุโทบิเนี่ย ulti มันก็ค่อนข้างดีนะแต่ต้องใช้ถูกเวลาเนาะแล้วก็มี skill ที่เรียกสัตว์อัญเชิญนะครับออกมาแท้งได้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าดีนะ แต่ได้เห็นว่าสัตว์อัญเชิญมันบางไปเพราะว่ามันเลเวลสัตว์อัญเชิญมันก็ตามเลเวลที่ผมอัพเนาะผมอัพไปแค่เลเวล15นะครับแล้วก็เลยมันก็เลยค่อนข้างบางเนาะส่วน skill 3นี่ก็ใช้บ่อยบ่อยมาก skill มังกรเนี่ยก็คือเป็น damage ที่ค่อนข้างโอเคเนาะ ส่วน skill นี้ก็ดีนะครับมีโอกาสลบสถานะลบอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะโอเคนะครับสำหรับเจ้า ซารุโทบินะครับฮิรุเซนนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะแล้วก็ลิงก์ Discord นะครับอยู่ใต้คลิปเนาะเป็นกลุ่ม Discord ของผมเองนะครับก็เข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในหลายๆเรื่องหลายๆเกมได้เลยนะครับแล้วก็อยากจะคุยกับผมส่วนตัวก็ใน Discord ได้เลยนะครับผมจะเข้าไปตอบหรือเข้าไปคุยให้ใน Discord ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีเกม ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะในโทรศัพท์หรือในคอมเนาะก็ สามารถนะครับเอานำมาบอกผมว่าเอ้ยพี่ เกมนี้น่าสนใจนะลองไปเล่นกันดูหรือเปล่าถ้าผมเห็นว่าเอ้ยน่าสนุกน่าสนใจแล้วผมเล่นได้ผมว่างเดี๋ยวผมจะไปเล่นแล้วอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับโอเคนะครับงั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย